มีโยคีผู้พิทักษ์สามคนได้กลับชาติมาเกิดถ้าหากเราจะแย่งมรกตมาเราต้องฝ่าด่านผู้พิทักษ์ทั้งสามคนนี้ก่อน
มีความคืบหน้าทางเข้าป่าลับแลบ้างแล้วหรือยังครับ ป่าลับแลจะมีประตูประตูที่ชื่อว่าประตูสุสาน มันจะเปิดทุกคืนเดือนแรม
ฉันขอโทษนะแม่ที่ฉันรักษามงกุฎของท่านแม่ไว้ไม่ได้
ฉันจะออกจากหมู่บ้านไปตามหามงกุฎฉันคืนมา
ผู้กองผู้กองมาดูตรงนี้ดิมีรอยเท้าผู้หญิงด้วยครับ
อย่าขยับนะพวกนายสองคนเป็นใคร
อย่าฆ่ากัน
พวกนายรู้จักกันด้วยเหรอ
คุณ นี่คุณผมอุตส่าห์ช่วยคุณไว้จะทำร้ายผมอีก
รีบนำข้าไปข้าคิดว่ามงกุฎเทวีน่าจะอยู่ในนั้นเราจะต้องเอามันมาเป็นของเราให้ได้
มรกต มาทองยายเย็น
มาทอง